เจ๊ค่ะอาเป้ค่ะ เอาให้เจ๊เรียง เจ๊จะฆ่าเชื้อขวดนะคะอ่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ เป้ค่ะ นี่อันนี้ค่ะ ให้เจ๊อีกค่ะ เจ๊จะติดสติกเกอร์นะคะ ค่ะ เอาให้
พี่เอางี้เป้ ช่วยกันฆ่าเชื้อโรคเอาไหมเอาไหม เอาไหมเอาไหม
เอ้จ๋า
เอาไหม ถ้าหนูฆ่าเชื้อโรคพี่ได้
อ่ะเป้นี่อันนี้ลูก อันนี้ เอาอันนี้ เอาอันนี้ค่ะ ให้เจ๊
เป้มา
อ่ะ ให้เจ๊เดี๋ยวลูก โอเค ไปให้เจ๊ไป เอาไปให้เจ๊
โอเค
ให้เจ๊ค่ะ
เนี่ย
ให้姐姐。
อ่ะลูกอ่ะ ขอบคุณค่ะ ช่วยกันนะ ไป
ให้姐姐。
2 4 6 8 10
ลากไปให้เจ๊เลย อีก
จบละ
ถอยห่างออกมาหน่อยลูกเก้าขวดเก้าแถวลูก
พี่นับได้ทีละ3 แถว
ให้ได้9แถวไป